สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในสนามใหม่นะของสโมสรลำพูนวอริเออร์ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในสนามใหม่นะของสโมสรลำพูนวอริเออร์ครับ วันนี้เก้าอี้ ทุกที่นั่งเต็มสนามแล้วครับ เราไปดูกันครับผมไปครับ อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังของผมนี่นะครับ ก็ติดตั้งเก้าอี้นะทั้งหมดทั้งสนามแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพนักพิงนะครับ แล้วก็ที่นั่งนะครับ ตอนนี้ติดตั้งแล้วเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับ ในสนามทั้งหมดเนี่ยมีที่นั่งรวมแล้วครับ ตอนนี้ 5,170 ที่นั่งนะครับ ก็เป็นไปตามมาตรฐานของไทยลีกที่กำลังจะเกิดขึ้นในสนามแห่งนี้ครับ แล้วยังไงมานั่งเชียร์ด้วยกันที่นี่ครับผม ตอนนี้เราอยู่บนตำแหน่งสูงสุดนะครับของห้อง VVIP นะ ตอนนี้ก็ถ้า ดูจากประตูนะครับ ผนังก็เริ่มทยอยติดตั้งนะครับ ก็จะมองเห็นภาพแบบนี้ใน ห้อง VIP ครับผม ส่วนของห้อง VIP นะครับ ตอนนี้ก็มีการเริ่มติดตั้งผนังนะ มีการเริ่มติดตั้ง partition แล้วนะครับ ด้านหน้านี่ปิดเรียบร้อยนะครับ เหลือกระจกในชุดของอลูมิเนียมนะ ด้านนู้นก็เริ่มทยอยทำแล้วเหมือนกันนะครับ ในส่วนของด้านบนที่เป็นตัว ห้อง VVIP ครับผม อาจจะมี คนถามนะว่านั่งตรงไหนดีสุด ตอนนี้ผมอยู่ชั้นบนสุดนะ เป็นเก้าอี้ชุดด้านบนสุดนะของตำแหน่งสนามเนี่ยผมซูมให้ซ้ายขวานะ เดี๋ยวผมจะลองนั่งให้ดูนะว่าถ้านั่งด้านบนสุดเป็นยังไง แล้วก็อาจจะอีกสักที่นะเป็นนั่งด้านล่างสุดนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปนั่งให้ดูครับ ถ้านี้เป็นตำแหน่ง ด้าน บนสุดนะของตัวอัฒจันทร์นะครับตัวตำแหน่งบนสุดนี้ก็จะมีราวนะอยู่ด้านหน้านะครับเนื่องจากว่าจะเป็นโซน VVIP นะครับนี่ก็จะอีกหน่อยก็จะเป็นท่านประธานเป็นอะไรเงี้ยเป็นประธานในพิธีประมาณนั้นนะครับก็จะมีรั้วกั้นไว้นิดนึงนะให้เป็นสัดส่วนเท่านั้นเองครับจริงก็ไม่ได้มีอะไร เป็นพิเศษนะครับก็ ถ้าอยากข้ามจริงๆก็คงข้ามได้แต่ให้เป็นสัดส่วนนิดนึงนะครับเพื่อความปลอดภัยเล็กๆน้อยๆนะฮะอยู่เป็นสัดส่วนนะครับก็ถ้านั่งจากมุมนี้นะครับก็จะเห็นว่าสามารถที่จะมองเห็นสนามด้านในนะครับได้อย่างสบายๆนี่เพราะนี่เป็นชั้นบนสุดเนาะเดี๋ยวเราลองไปนั่งดูชั้นล่างสุดกันนะครับว่ามุมมองของการนั่งจะเป็นยังไงไปกันครับผม จากด้านบนสุดตรงโน้นนะเมื่อกี้เรานั่งตรงโน้นนะครับตรงประมาณแถวนี้นะเดี๋ยวเรากำลังจะเดินลงไปชั้นล่างสุดนะเพื่อจะให้ดูว่ามุมมองของชั้นล่างสุดเป็นยังไงนะตรงกลางก็คงจะทั่วๆไปนะหรือจะให้ลองนั่งดูหน่อยนึงเดี๋ยวผมขอนั่งล่างสุดก่อนแล้วกันนะครับ มีคนถามนะว่าล่างสุดเนี่ย ตัวราวนี่จะ เป็นยังไงครับ ผมนั่งให้ดูนะชั้นล่างสุดนี่นะครับถือเป็นชั้นแบบใกล้ชิดนะระหว่างสนามนะครับแล้วก็คนดูมากที่สุดนะครับถือว่าแบบใกล้มากๆนะครับถ้าลองนั่งนะเดี๋ยวผมจะลองนั่งตำแหน่งให้ดูเก้าอี้เปียกนิดหน่อยนะเพราะว่านี่รดน้ำนะครับก็ลองนั่งนะก็ตำแหน่งนะครับถือว่าแบบ เห็นกันอยู่ตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือตำแหน่งที่นั่งนะตำแหน่งอยู่ด้านหน้าสุดมี ราวกันตกกั้นไว้ระหว่างสนามเฉยๆนะครับกันแบบพุ่งลงไปเฉยๆนะจริงๆแล้วก็คือว่า ถือว่าใกล้ กับนักกีฬามากๆถ้าหัวนักกีฬาก็อยู่ประมาณนี้นะโดดแปะมือกันได้สบายๆนะครับอันนี้ก็เป็นที่นั่งนะครับจะมองเห็นโดย รอบของสนามแม้จะเป็นที่นั่งตัวล่างสุดนะก็ยังสามารถที่จะมีมุมมองนะครับสามารถมองเห็นธงมุมธงนะครับไม่ว่าจะด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับเห็นได้อย่างชัดเจนทั้งสองด้านนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องว่า มองไปไม่เห็นเรื่องของการเตะมุมอะไรเงี้ยครับมองเห็นได้จากทั้งสองฝั่งเลยครับผม ครับชุดสีทองที่เราเคยขึ้นไปเมื่อรอบที่แล้วนะถ้ามุมที่แบบอยู่เหนือในส่วนของอุโมงค์นะทางลอดนะครับทางเดินเข้ามาในตัวสนามของนักกีฬานะถ้าใครนั่งสีเขียวตัวในสุดนะครับอย่างตัวนี้นะสองตัวนี้นะครับก็จะเห็นนักกีฬานะครับเดินออกมาจากอุโมงค์ลงสู่สนามนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงหน้ากันนี่เลยนะครับถ้าผมนั่งเนี่ยฮะก็คือนี่ผมนั่งอยู่บนเก้าอี้นะแล้วก็จะมองเห็นตัวสนามนะครับแล้วก็มองเห็นนักกีฬานะเดินออกมาครับแล้วก็ลงสู่สนามตรงนี้จะเรียกชื่อใครก็คงไม่น่ามีปัญหาได้ยินแน่นอนนะครับผม รอบที่แล้วมีคนแซวนะเรื่องของหญ้านะครับว่าไม่ค่อยสวยเลยนะวันนี้สภาพหญ้าจากเดิมนะครับเปลี่ยนไปทั้งหมดแล้วนะเพราะเนื่องจากได้รับความดูแลนะแบบตัดก็ขึ้นลายนะอยู่ตรงหน้านะครับขึ้นลายเห็นชัดๆนะครับอาจจะยังไม่แน่นมากนะแต่เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างความแน่นว่าแน่นจริงไหมนะครับแต่ลายเนี่ยเห็นแน่นอนแล้วนะครับว่าชัดมากครับผม ตอนนี้ในส่วนของงานระบบไฟฟ้าแรงสูงนะที่จะจ่ายให้กับอาคารก็มีการทยอยติดตั้งนะในส่วนของเสาและอุปกรณ์แล้วนะครับผม ส่วนฝั่งนู้นไปใกล้หน่อยที่กำลังเห็นด้านล่างนะก็จะเป็นการวางสาย underground นะครับไปใต้ดินนะเพื่อจะไปจ่ายให้กับตัวอัฒจันทร์ฝั่งทิศตะวันออกนะเพราะว่าสายไฟที่มีเนี่ยก็ต้องมีการจ่ายให้กับโคมไฟแล้วก็ อุปกรณ์นะครับในตัวอาคารฝั่งทิศตะวันออกด้วยครับผม ที่เห็นขุดๆอยู่ตอนนี้นะครับเป็นในส่วนของงานสาย ไฟฟ้าใต้ดินนะสำหรับตัวอัฒจันทร์นะครับสำหรับ อัฒจันทร์ฝั่งทิศ ตะวันออกนะเนื่องจากว่าก็จะมีในส่วนของงานไฟฟ้าที่อยู่โดยรอบนะครับที่จะต้องใช้กระแสไฟฟ้านะครับแต่อันนี้ติดตั้งแบบ Underground นะครับผม สายไฟที่ส่งไปนะครับนอกจากตัวของอัฒจันทร์แล้วเนาะก็จะเป็นสายไฟในส่วนของเสานะครับที่ส่องสว่างสำหรับในสนามนะครับตอนนี้เสายังไม่ได้ติดนะอีกสักพักหนึ่งก็จะติดแล้วก็ส่องไฟเข้าไปในสนามครับผม ตอนนี้เราอยู่ใน สนามหญ้านะของสโมสรลำพูนวอริเออร์นะครับมีคนทักว่า ทำไมแบบเรียกว่า หญ้า เริ่มทำงานหรือยังหรือว่าหญ้าสามารถใช้งานได้หรือยังวันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับสภาพก็น่าจะพอตอบได้นะว่า เป็นยังไงครับผม นี่ให้ดูใกล้ๆนะในสนามนะครับหญ้าของที่นี่นะครับนี่ฮะไม่ต้องบอกนะตอนนี้แบบเริ่ม เห็นสภาพแล้วนะเมื่อกี้ด้านบนคงเห็นตอนนี้เรามาซูมใกล้ๆนะครับว่าหญ้าเนี่ยแบบเนียนแบบเนียนมากๆนะครับของที่นี่ครับผม ส่วนด้านใต้สนามตอนนี้นะครับ ก็ ติดประตูนะหน้าต่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ล็อกได้แล้วด้วยนะเรียบร้อยตอนนี้ล็อกกุญแจแล้วนะครับ ก็มีของเก็บมานะครับ เป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็ทยอยติดแล้วด้วยตอนนี้ครับผม แอบดูห้องพักกีฬานิดนึงนะ อันนี้เป็นส่วนของ ห้องพักนักกีฬานะครับ ตอนนี้ก็มีในส่วนของล็อกเกอร์นะ เรียกว่าประจำตำแหน่งนะครับ ของสนามมาติดตั้งแล้วครับผม เพราะที่นี่คือ สนามใหม่ ลำพูนวอริเออร์ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ